สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้เราเจอกันในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องราวของมิค ชูมัคเกอร์นะครับนักแข่งน้องใหม่ป้ายแดงนะฮะที่ขึ้นมาจากฟอร์มูล่าทูนะฮะในปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์โลกด้วยไม่ธรรมดานะฮะ ปีนี้ก็ถูกผลักดันขึ้นมานะครับเป็นฤดูกาลแรกของเขาในฟอร์มูล่าวันแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เป็นวันเกิดของเขานะครับผมก็เลยจะนำ เรื่องราวของเขาเนี่ยมาชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนคุยกันนะฮะทุกสิ่งอย่างว่า นักแข่งดาวรุ่งจากเยอรมันคนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะคือก่อนอื่นก็ต้องถือว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ให้กับน้องมิกเขาก่อนวันนี้ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์นะฮะก็ น่าเสียดายนะครับที่คุณพ่อก็คืออดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะแชมป์โลกเจ็ดสมัยชาวเยอรมันมิชาเอลชูมัคเกอร์หรือว่าไมเคิลชูมัคเกอร์บางทีผมก็เรียกทั้งสองชื่อนะฮะก็หวังว่าคงไม่ว่ากันเนาะ <laughs> บางทีก็เรียกเป็นไมเคิลบางทีก็เรียกเป็นมิชาเอลนะฮะแล้วแต่สำเนียงเราจะว่ากันต่อว่าก็ว่ากันไปนะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับที่คุณพ่อเองก็คงจะผมไม่รู้นะว่าแกจะรับทราบรับรู้อะไรได้มากน้อยเพียงใดในตอนนี้ แต่ถ้าแกยังไม่เกิดไม่ประสบอุบัติเหตุครั้งสำคัญครั้งร้ายแรงแบบนั้นนะแกก็น่าจะภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากนะครับที่ เจริญรอยตามแกแบบทุกฝีก้าวเลยนะฮะคือความยิ่งใหญ่เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับกับวัยแค่ ยี่สิบสอง ปีในวันนี้ของมิกเนี่ย ยังมีเวลาที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความแข็งแกร่งอยู่นะฮะ แต่จะว่าไปแล้วไม่ใช่ว่าจะมาใช้ชื่อเสียงของคุณพ่อในการที่จะมาหากินในการที่จะอะไรคือวงการนี้ไม่ได้นะฮะต้องแข็งแกร่งจริงๆ ด้วยฟอร์มการขับด้วยผลงานด้วยอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีนะฮะถึงจะผลักดันขึ้นไปทีละ step step แล้วนี่คืออดีตแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วสดๆร้อนๆนะครับแชมป์โลก เอฟ สอง นะฮะธรรมดาไหมไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ ในปี สองพันสิบแปด ก็คือนี่ก็คือแชมป์ยูโรเปียน เอฟ สาม นะฮะอ่ะก็ก่อนที่จะถูกผลักดันขึ้นมาแล้วก็ในในปีที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นแชมป์ เอฟ ทู ขึ้นมา นั่นก็คือเป็นเส้นทางความยิ่งใหญ่ที่ก็ไม่ได้เรียกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนะถ้าเราจะมอง มิกเขาก็ต่อสู้มาแบบว่าพิสูจน์ตัวเองมาทีละขั้นทีละขั้น แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กสร้างของ Ferrari นะฮะตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะจริงๆมันก็มีนักแข่งดาวรุ่งหลายคนนะครับ สี่ห้า คนนะฮะที่อยู่ใน Academy ของ Ferrari มิกก็อยู่ในจำนวนนั้นแล้วก็ ถูกผลักดันขึ้นมาแล้วก็ยังคงมีหลายคนนะครับที่ก็คงจะต้องรอโอกาสดีๆในในวันข้างหน้านะครับที่จะ เจริญรอยตามมิกในโอกาสต่อๆไปเรียกว่า รุ่นพี่ที่อยู่ใน Ferrari ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมหลักทีมรองทีม support อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะฮะเพราะว่าใน line up นักแข่งในปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วฮะ อย่างที่ผมบอกครับคือถ้าไม่แกร่งจริงนั้นอยู่ยากนะฮะดังนั้นก็คือต้องมีผลงานติดไม้ติดมือนะ พูดถึงมิกนะครับในการ test ที่ บาเรนก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะฮะไม่ขี้เหร่จริงอยู่นะครับเราอาจจะเอาผลการ test เนี่ย ไปวัดยังไม่ได้หรอกว่าแต่ละคนจะมาดีหรือไม่ดีนะเพราะว่านักแข่งจอมเก่าบางคนเนี่ยก็ ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับผลการ test นะครับไม่ซีเรียสนะยังชิวๆอยู่ แต่กลายเป็นพวกที่มาใหม่ๆแล้วนะกดเวลาเหยียบกันเต็มที่นะครับ แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเรามองอย่างตัวเลขเนี่ยอย่างน้อยมันก็ดีแหละนะฮะที่ที่ทางน้องใหม่อย่างมิกเนี่ยเขากดเวลามาได้ในช่วงกลางๆตารางในแบบนี้ มันก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะเป็นแรงผลักดันของเขาแล้วกันนะ ความจริงในการแข่งมันจะออกมารูปแบบไหนอย่างไรกันบ้างผมว่าทีมก็เข้าใจนะฮะในปีแรกของนักแข่งเนี่ย แล้วก็ศักยภาพของทีมฮาร์สเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่า ก็เป็นทีมที่เรียกว่าเสียเปรียบทีมอื่นอย่างเห็นได้ชัดหลายอย่างในปีที่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณการทำทีมนะฮะ ถือว่าในปีนี้ก็คือต้องเริ่มต้นที่จะนับหนึ่งกันใหม่แต่มันก็อาจจะนับหนึ่งได้ยังไม่เต็มเก้าสักสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าหลายอย่างยังคงเป็นใจกับทีมใหญ่เขาอยู่นะครับ <coughs> แต่ถ้าอนาคตข้างหน้ามันมันมันก็ไม่แน่ แต่ปีนี้มิกเองก็เจอปัญหาตั้งแต่ยังไม่ได้ลงทำการซ้อมการ test เสียด้วยซ้ำสิเพราะว่า ด้วยผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะฮะมันทำให้เขาเนี่ย ทำงานได้ยากขึ้นกับทีมวิศวกรทีมช่างเครื่องหรือว่าแม้กระทั่งการไปทดสอบไปซ้อมไปอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดินทางข้ามประเทศลำบากนะครับในเยอรมนีในยุโรปเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่มิกเขาค่อนข้างที่จะกังวลอยู่นะฮะทุกคน ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องข้อมูลเรื่องของ การขับเรื่องของอะไรต่างๆนี่จะปรับเนื้อปรับตัวกันได้ทันได้มากน้อยเพียงใดนะฮะตรงนี้ แต่ก็อย่างว่านะครับว่าด้วยความที่อายุแค่ยี่สิบสองปีเนี่ย ผมคิดว่า Ferrari เองหรือว่าแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ที่อาจจะเปิดโอกาสต้อนรับนักแข่งนะคนนี้เนี่ยก็คงจะต้องมองกันไปยาวๆ คงจะไม่เอาปีแรกไปตัดสินหรอกใช่ไหมฮะว่า เขาจะเป็นอย่างไรเขาจะเจริญรอยตามคุณพ่อได้ไหมจะได้มากได้น้อยเพียงใด เพราะว่าเส้นทางเนี่ยก็คือขึ้นมาปุ๊บก็ยังยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาในทีมที่อาจจะเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจน้องมิกด้วยนะฮะ ผมเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนที่เชียร์มิค ชูมัคเกอร์อยู่เนี่ย มันก็มีเหตุผลอยู่เนี่ยก็ข้อข้อแรกเลยก็คือ คงจะเชียร์ตามคุณพ่ออ่านะครับคือติดตาม ไมเคิลชูมัคเกอร์มาอย่างผมก็ยอมรับนะครับว่าผมก็เป็น เอฟ ซี ตัวจริงของชูมัคเกอร์คนพ่อด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นเมื่อเห็นรายชื่อของลูกชายเขาโผล่ขึ้นมานะครับผมก็อ่ะไม่ต้องสืบนะส่งใจแอบลุ้นแอบเชียร์ให้อยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในตรงนั้น แล้วก็ใครที่เชียร์เชียร์คุณพ่อมาตั้งแต่ยุคที่รุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่อยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าก็คงจะตามเชียร์ลูกชายให้กำลังใจน้องมิกเขาด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ด้วยอาจจะเป็นในส่วนของบุคลิกนะครับอาจจะถูกจริตของคนไทยบ้านเรา อาจจะไม่ได้มีลุค bad boy นะครับลุคแบบว่าเถื่อนๆดิบๆลุคแรงๆอาจจะ ถ้าไปเทียบกับนักแข่งคนนั้นคนนี้เนี่ยอาจอาจจะไม่ใช่นะฮะอาจจะดูมีความเป็น แบบว่ามีความน่ารักมีความมีสัมมาคารวะมีอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่นะฮะอาจจะมองดูน่ารักเอ๊ะเด็กคนนี้มัน มันนอบน้อมดีว่ะอะไรทำนองนั้นนะฮะอ่ะก็ไม่ว่าจะเชียร์ด้วยสิ่งไหนแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เข้าใจว่าหลายคนก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์นักแข่งดาวรุ่งคนนี้จากเยอรมนีนะครับ วันนี้ก็ถือว่านำเรื่องราวของมิกเนี่ยมาพอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้วันจันทร์แล้วใช่ไหม วันจันทร์ก็ โอ้เหลือเวลาอีกแค่สี่วันแล้วนี่นะวันศุกร์ก็จะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับฤดูกาลแรกอย่างเป็นทางการนะฮะในในการซ้อมอ่ะก็มาจับตาดูนะครับว่ามิกจะทำผลงานได้ดีไหมเมื่อลงสนามจริงๆนะ ถ้าในการซ้อมการ test เนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านนะฮะแต่แต่บนสังเวียนจริงๆเนี่ยจะสอบผ่านหรือเปล่าก็เหลือเวลาแค่ สามสี่ วันเราจะได้เห็น ผลงานได้เห็นฝีมือของเขาแน่นอนกันนะครับทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกคนนะครับ